ค่ะมาดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสายตาให้กับน้องๆนักเรียนกันบ้างนะคะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะ ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ ขับเคลื่อนค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสายตานักเรียน ในโครงการ I See the Future ค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายเศรษฐ์อัญยุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการแก้ปัญหาสายตานักเรียนจังหวัดปัตตานี ในโครงการ I See the Future ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ พร้อมส่งมอบแว่นตาให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 1-5 รวมไปถึงโรงเรียนในเมืองปัตตานีจำนวน 125 คน ทั้งนี้นะคะทางกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 12 โรงพยาบาลปัตตานี ทีมนักทัศนมาตรและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่ค่ะ ตรวจคัดกรองสายตาเด็กนักเรียนจำนวน 62 โรงเรียน เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็พบค่ะว่าเด็กนักเรียนที่มีปัญหาสายตามีอยู่จำนวน 238 คน ซึ่งก็ได้ส่งต่อค่ะให้จักษุแพทย์ และนักทัศมาตรทำการวินิจฉัย แล้วก็ได้มีการตัดแว่นสายตานะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการแก้ปัญหาสายตานักเรียนจังหวัดปัตตานี โดยการรณรงค์ตรวจคัดกรองสายตานักเรียนทุกช่วงวัย ทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาทุกคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อให้น้องๆนักเรียนค่ะ ได้รับแว่นสายตาอย่างมีคุณภาพ และครอบคลุมมากขึ้น เพื่อพัฒนาเด็กให้มีการพัฒนาทางด้านการศึกษา รวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ